คนที่จ้องล้มรัฐบาลก็มีเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ออกหน้าออกตาอยู่ก็คุณทักษิณชินวัตรไม่มีใครรังเกียจหรอกถ้าคุณทักษิณอยากกลับมาประเทศไทยแต่ต้องทำตามกระบวนการของกฎหมายไทยมาแล้วก็รับโทษอย่าทำตัวเป็นคนเหนือคน สวัสดีครับ สัปดาห์ที่แล้วไม่ได้คุยกัน เพราะว่าไปทานอาหารมานอกบ้าน แล้วก็ปรากฏว่าคนเสิร์ฟติดโควิด ภรรยาผมก็ไม่ต้องการให้ผมที่เอาเชื้อไปแพร่คนอื่นก็เลยให้กักตัวอยู่ที่บ้าน7วันทำ ATK แยงจมูกซ้ายขวาทุกวันนะครับจนในที่สุดครบ7วันก็ไปทำ PCR เลือดเรียบร้อยเพาะเชื้อเรียบร้อยปลอดภัยก็เลยออกมา พบปะผู้คนได้ที่จริงว่าไปแล้วเนี่ยถ้าจะคุยกันสัปดาห์ที่แล้วก็ตั้งใจว่าจะคุยเรื่องการเลือกตั้งที่หลักสี่เขต9ของกรุงเทพมหานคร ตอนนี้ก็รู้ผลกันแล้วนะครับว่าใครแพ้ใครชนะใครได้คะแนนเท่าไหร่ ก็ดูเหมือนว่า เป็นไปตามความคาดหมายของคนส่วนใหญ่โดยเฉพาะเป็นไปตามความคาดหมายของคนกรุงเทพนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับการเลือกตั้งที่เขต9หลักสี่กทม มันก็เชื่อมโยงกับการเลือกตั้งซ่อมที่ชุมพรกับการเลือกตั้งซ่อมที่สงขลา ผลจากการเลือกตั้งซ่อม3ครั้งติดกันมาเนี่ย มันก็ก่อให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในทางการเมืองกันหลายแง่หลายมุมหลายด้านต่างๆนานานะครับบางคนก็กังวลใจวิตกว่าเอ๊ะ รัฐบาลแพ้มาโดยตลอด3เขตติดต่อกันรัฐบาลจะอยู่ได้ไหมเนี่ย ไปผสมรวมกับเหตุการณ์ในพรรคพลังประชารัฐที่เกิดเหตุขึ้นอย่างที่ทราบกันอยู่แล้ว หลายคนก็เลย กังวลใจว่าสงสัยรัฐบาลนี้จะอยู่ไม่ครบเทอมเดี๋ยวคงจะมีการยุบสภาเดี๋ยวคงจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางการเมืองก็แล้วแต่จะคิดนะครับ แต่ว่าเมื่อมีคนวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างนี้ผมในฐานะที่เป็นนักการเมืองเก่าอยู่ในการเมืองมานานก็ อยากจะร่วมผสมโรงแสดงความคิดความเห็นวิพากษ์วิจารณ์เข้าไปด้วย ผมเรียนตรงๆนะครับ ผมยังเชื่อว่ารัฐบาลนี้อยู่ครบเทอม ผมเชื่อว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์นี่สามารถประคับประคองสถานการณ์ในทางการเมืองสถานการณ์ที่ เป็นปัญหาทั้ง เพราะเหตุของโรคโควิดเพราะเหตุของผลกระทบทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจากโควิดคนที่จ้องล้มรัฐบาลก็มีเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ออกหน้าออกตาอยู่ก็คุณทักษิณชินวัตร อันนี้เราต้องเข้าใจคุณทักษิณทำทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะกลับมาประเทศไทย จะกลับมาอย่างเท่ๆจะกลับมาโดยไม่ต้องติดคุกผมเนี่ยก็สู้กับคุณทักษิณมามากนะก็จะบอกว่า ไม่มีใครรังเกียจหรอกถ้าคุณทักษิณอยากกลับมาประเทศไทยแต่ต้องทำตามกระบวนการของกฎหมายไทย มาแล้วก็รับโทษนะจำคุก ผมนี่ออกมาต่อต้านคุณทักษิณถูกลงโทษจำคุกผมยังเข้าคุกเลยนะครับนี่ก็ยังสู้คดีอยู่จบยังไงก็ยังไม่รู้คุณทักษิณเอาอย่างผมสิมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเข้าสู่กระบวนการปกติอย่าทำตัวเป็นคนเหนือคน เพราะฉะนั้น เรื่องนี้คุณทักษิณจะวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลไงเราก็ฟังหูไว้หูไม่มีปัญหา ผมเนี่ยต้องเรียนตรงๆนะว่าผม เชียร์พลเอกประยุทธ์สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ ไม่ใช่ญาติโกโหติกาอะไรครับผม แต่ผมเห็นว่าในสถานการณ์บ้านเมืองอย่างที่เป็นอยู่เนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผู้นำรัฐบาลที่เหมาะสมกับสถานการณ์แล้วก็เป็นความหวังของประชาชนพึ่งพาได้ แล้วถ้าเรามีความใจเป็นธรรมนะ เราก็บอกว่าในสถานการณ์ปัจจุบันที่เรามีเรื่องโควิดที่เรามีเรื่องเศรษฐกิจเนี่ย รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เขาก็ทำได้ดีนะ ตอนแรกเราก็ตกใจกลัวกันว่าโอ้โควิดระบาดคนไทยไม่มีวัคซีนคนไทยจะไม่มีสถานที่รักษาพยาบาลเดี๋ยวโรคจะระบาดกันไปทั่วประเทศจะล้มตายกันมากมายเอาจริงๆก็ไม่ใช่นะตอนแรกๆก็เริ่มต้นก็ช้าหน่อยแต่ในที่สุดรัฐบาลก็แก้ไขปัญหาวัคซีนได้วันนี้ประชาชนทั่วไปก็ฉีดวัคซีนเข็ม3เข็ม4กันแล้วเด็กเล็กก็เริ่มได้ฉีดแล้วนะครับถ้าเราดูตัวเลขโรคระบาดที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆผมคิดว่าตัวเลขเราดีมากนะครับ บางประเทศเนี่ยฝรั่งมังค่าเนี่ยวันหนึ่งติดเป็นแสนนะครับเพราะอะไรเพราะประชาชนไม่ค่อยร่วมมือ อาศัยว่าต้องมีสิทธิต้องมีเสรีภาพไม่ยอมสวมหน้ากากคนไทยไม่เป็นงั้นคนไทยร่วมมือกันยอดเยี่ยมอันนี้ต้องชื่นชมคนไทยด้วยกันนะไปไหนมาไหนก็ใส่หน้ากากใช้เจลล้างมือใช้แอลกอฮอล์ดูแลตัวเองกันมาก ใครพอรู้ตัวว่าจะเป็นบุคคลเสี่ยงก็กักตัวนะครับไม่ไปแพร่เชื้อให้คนอื่นผมคิดว่าทั้งรัฐบาลทั้งประชาชนเราร่วมมือกันมาเป็นอย่างดีแล้วเราก็ทำได้ในแง่เศรษฐกิจพูดกันไป ว่ากันไปตามจริงไอ้คราวก่อนที่เราเคยเจอวิกฤตต้มยำกุ้ง โอ้คนระดับสูงธนาคารบริษัทเงินทุนล้มระเนระนาดแต่คนจนไม่ค่อยเดือดร้อน คราวนี้ มีเศรษฐกิจที่เป็นผลกระทบจากโควิดคนจนเริ่มเดือดร้อนแต่รัฐบาลเขาก็ดูแลคนจนได้ไม่เลวนะครับ เอาว่าคนจนส่วนใหญ่ในประเทศเราซึ่งเป็นคนในชนบท ทำอาชีพการเกษตร รัฐบาลก็เข้ามาดูแลเรื่องของการประกันราคา เราไม่เห็นเลยนะครับว่ามีชาวนามาเดินขบวนชาวไร่มันสำปะหลังก็มาเดินขบวนชาวสวนยางชาวสวนปาล์มผมว่าดีนะรัฐบาลก็ทำได้ดีได้ผลนะครับแล้วก็ทำให้รายได้ของเกษตรกรเหล่านั้น ไม่แย่อย่างที่คิดนะครับ เกิดเหตุโควิดโรงแรมต้องปิดกิจการร้านอาหารสถานบริการต้องเลิก ลูกหลานของชาวบ้านก็กลับไปอยู่บ้านกับพ่อแม่ในชนบทก็ได้ไปอาศัยกินอยู่กับพ่อแม่พอปะทะปะทัง รองรับอยู่ได้นะครับ เดี๋ยวก็ สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้ นอกจากนั้นโครงการที่รัฐบาลดูแลคนจนต่างๆบัตรคนจนรูดปรี๊ดรูดปรี๊ดเนี่ยนะครับ คนละครึ่งมั่งอะไรต่ออะไรมั่งเขาก็ออกกันมาใช้เงินเป็นหลายหมื่นล้านเป็นแสนล้านนะครับ ผมก็เห็นความตั้งใจของเขา มองในภาพรวมของเศรษฐกิจใหญ่ของประเทศเนี่ย ผมคิดว่า รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เขาทำได้ดี ดีทั้งวันนี้ดีทั้งอนาคตผมเห็นที่เขาทำโครงการระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก EEC อันนี้ผมชอบหลายคนอาจจะไม่ชอบแต่ผมชอบเพราะนี่เป็นการวางรากฐานเศรษฐกิจ สำหรับอนาคต เป็นการต่อยอดจากโครงการ Eastern Seaboard ที่พลเอกเปรมติณสูลานนท์ทำเอาไว้แล้วก็ไม่มีใครเอามาขยายต่อสืบสานต่อพลเอกประยุทธ์เอามาทำผมคิดว่าอันนี้ช่วยชาติได้ในระยะยาวไปดูเรื่องกิจการทางด้านการขนส่ง ผมคิดว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทำได้ดีมาก มีรถไฟรางคู่มีรถไฟความเร็วสูงไอ้เรื่องรถไฟความเร็วสูงเนี่ยต้องขออนุญาตคุยสักนิดหน่อยนะครับ ในสมัยรัฐบาล คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ผมเป็นรองนายกได้รับมอบหมายไปเจรจาเรื่องนี้กับประเทศจีน ผมเป็นคนไปเจรจากับท่านนายกหลี่เค่อเฉียงซึ่งตอนนั้นท่านเป็นรองนายกอยู่ แล้วเราก็ตกลงคุยกัน เรื่องโครงการที่จะทำรถไฟความเร็วสูงจากประเทศจีนมาลาวมาไทยไปมาเลเซียสิงคโปร์ไปอินโดนีเซียจะเป็นรถไฟความเร็วสูงสายเอเชียเพื่อการพัฒนาเอเชีย เซ็น MOU กันเรียบร้อยตั้งคณะทำงานมาศึกษามาออกแบบเตรียมการที่จะเดินหน้าเต็มที่โชคไม่ดีรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์มาไม่เอา นะครับเปลี่ยนไม่เอาแล้วรถไฟความเร็วสูง ไปจีนคุณยิ่งลักษณ์จะทำรถไฟความเร็วสูงไปเชียงใหม่บอกว่าจะขนผักจากเชียงใหม่มาให้กรุงเทพก็เลยหยุดชะงักไประยะหนึ่งโชคดีพลเอกประยุทธ์กลับมา ท่านก็รื้อฟื้นขึ้นมาใหม่ รถไฟรางคู่ที่รัฐบาลกำลังจะทำไปตามภูมิภาคต่างๆเสร็จขึ้นมาการเดินทางของประชาชน ระหว่างภูมิภาคต่างๆก็จะสะดวกรวดเร็วก็จะพัฒนาเศรษฐกิจได้นะครับผมเห็นภาพรวมอย่างนี้เนี่ยผมยังมีความหวัง โดยเฉพาะยิ่งตอนนี้พลเอกประยุทธ์ประกาศยุทธศาสตร์ใหม่ จะทำเศรษฐกิจ BCG เศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนเศรษฐกิจสีเขียวไอ้เศรษฐกิจสีเขียวเนี่ยสำคัญครับนี่คือเรื่องของการผลิตอาหารปลอดภัย คราวนี้แหละประเทศไทยจะได้เป็นครัวโลกที่สมบูรณ์กันสักทีผลิตอาหารปลอดภัยขายชาวโลกเพราะงั้นผมอยากจะชวนพี่น้องประชาชนว่าเรามองโลกในแง่ดี อย่าไปวิตกกังวลจนเกินเหตุ เราช่วยกันคิดเราช่วยกันทำนะครับ รัฐบาลอยู่ได้ไม่ได้เนี่ยไม่ต้องกังวลมาก แต่ผมเชื่อว่าอยู่ได้ ถ้าเป็นรถยนต์ก็อาจจะวิ่งไม่ค่อยเต็มสูบนะแต่ก็ทอกแทกทอกแทกไปจนถึงเป้าหมายได้แล้วก็ไม่ต้องไปเร่งกระบวนการไม่ต้องรีบไปเรียกร้องอายุบสภาไม่ต้องรีบไปเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลมันเปลี่ยนไปเองตามระบบ อีก13 14 เดือน15 เดือนก็จะต้องมีการเลือกตั้งทั่วไปกันแล้วก็ให้พลเอกประยุทธ์เขาประคับประคองสถานการณ์ไปให้จนครบเทอม ช่วงนี้พรรคการเมืองต่างๆที่กำลังเคลื่อนไหวกันคึกคักทั้งพรรคเก่าทั้งพรรคใหม่ คุณก็มีโอกาสที่จะได้เตรียมตัวไงล่ะครับ คุณมีนโยบายอะไรดีๆคุณมีความคิดดีๆคุณจะได้เสนอต่อประชาชนตอนนี้คุณมีบุคลากรดีๆก็เอามาแนะนำตัวกับประชาชนระยะเวลา10 กว่าเดือนที่เหลือนี้ประชาชนก็จะได้ติดตาม และจะดูว่าถ้าเลือกตั้งทั่วไปคราวหน้าเราจะ มอบหมายความไว้วางใจให้กลุ่มไหนพรรคไหนที่จะมาดูแลบริหารประเทศสืบต่อหรือว่าพลเอกประยุทธ์ยังติดใจอยู่ที่จะมาทำต่อใครยังรักพลเอกประยุทธ์ก็ยังเลือกพลเอกประยุทธ์ได้อีกรอบก็ไม่เห็นเป็นไรทุกอย่างก็เป็นไปตามกระบวนการประชาธิปไตย ประเทศประชาธิปไตยอย่างเราเนี่ยต้องมั่นใจกับประชาชนต้องไว้ใจประชาชน ประชาชนเป็นผู้กำหนดอนาคตของประเทศประชาชนต้องตัดสินใจได้ถูกต้อง ผม อยู่ในการเมืองมา30 กว่าปีวันนี้ไม่ได้ลงสมัครรับเลือกตั้งแล้วไม่ได้ไปมีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเขาแต่ว่าผมมีประสบการณ์และผมเชื่อประชาชนและผมก็คิดว่าพี่น้องประชาชนเราส่วนใหญ่ก็คิดอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ใครจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรไปก็ขอให้มองโลกในแง่ดีไว้ได้เรามีสิ่งดีๆเยอะแยะในประเทศเราเราช่วยกันคิดเราช่วยกันทำ นะครับเราอย่าไป ซ้ำเติมสถานการณ์ให้มันดูมีความทุกข์กันมากขึ้น ไอ้เท่าที่เราเจอทั้งโควิดทั้งเศรษฐกิจมันก็ทุกข์กันมากแล้วอย่าเอาเรื่องการเมืองมาเป็นความทุกข์ของประชาชนอีกต่อไป ส่วนไอ้คนที่มีเป้าหมายทางการเมืองนั้นแน่นอนแล้วครับ คุณทักษิณก็ต้องพูดในคลับเฮาตลอดเวลาคนโน้นก็ต้องออกมา ก็ไม่เป็นไรเราก็ฟังนะฮะแต่ว่า ความคิดการตัดสินใจมันเป็นสิทธิของเราเราจะตัดสินใจยังไงประชาชนอย่างเราเราก็มีความรู้เราก็มีข้อมูลเราก็แลกเปลี่ยนกัน เราก็คิดได้ ผมมองสถานการณ์ บ้านเมืองอย่างนี้ วันนี้ใครจะว่าไงก็ตามนะผมก็ยังชักชวนพี่น้องประชาชนว่าสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ให้ไปตลอดรอดฝั่งก่อน เพราะว่าเราจะมาเปลี่ยนมากลางศึกก็คงไม่เข้าทีนะเรายังมีเรื่องเศรษฐกิจที่เผชิญหน้ากันอยู่เรายังมีเรื่องโควิดเรามีเรื่องของการประชุมเอเปก เรามีหลายเรื่องที่ต้องทำพลเอกประยุทธ์ก็ทำสำเร็จมาหลายอันนะ 2-3 วันนี้ที่เขาไปเยี่ยมไปเยือนซาอุดีอาระเบียนะผมชอบใจนะใครจะวิพากษ์วิจารณ์เขาไปยังไงก็ตาม ไอ้นี่เป็นปัญหาเรื้อรังมา 30-40 ปีแล้วความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหยุดชะงักไปพลเอกประยุทธ์มาจัดการเชื่อมต่อได้ คนที่มีความรู้มีวิชาชีพมีแรงงานก็สามารถไปทำงานในประเทศนั้นได้นี่ช่วยคนอีกหลายล้านครอบครัวนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเปิดประเทศแล้ว โรคโควิดวันนี้สำหรับเราเนี่ยผมคิดว่าอยู่ตัวระดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวพอพลเอกประยุทธ์ เปิดประเทศนักท่องเที่ยวชาวจีนต้องมาก่อนแล้วมีคนคาดการณ์ว่านักท่องเที่ยวชาวจีนจะมามากกว่าเดิมเสียด้วยซ้ำไปเพราะว่าอั้นมานานแล้วขอให้มั่นใจครับว่าประเทศเรามีรากฐานที่แข็งแรงเราต้องฝ่าฟันปัญหาวิกฤตการณ์นี้ ไปได้ เราจะเดินหน้าไปด้วยกันเป็นกำลังใจให้กันและกันวันนี้ผมก็ยังประกาศตัวยืนยันว่าเป็นกำลังใจให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพาประเทศฝ่าฟันไปให้รอด พี่น้องประชาชนชาวไทยยังฝากความหวังไว้กับท่านอยู่ครับ